แบล็คเคอร์แรนต์เป็นพืชที่ขยายพันธุ์ง่ายมากด้วยการปักชำแม้ในอากาศร้อนอย่างไทยค่ะ หนึ่ง เลือกกิ่งสำหรับปักชำ เลือกกิ่งแก่ หนึ่ง ปีที่เส้นฐานศูนย์กลางประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เซนติเมตร เปลือกสีน้ำตาลอมเขียว ไม่อ่อนและไม่แก่เกินไป มีก้านตาอย่างน้อย สามถึงห้า ตา ถ้าเป็นกิ่งที่เคยติดผลแล้วจะออกรากได้ดีมาก สอง เตรียมกิ่งปัก ตัดกิ่งให้ได้ความยาว สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร ตัดโคนเฉียง สี่สิบห้า องศาใต้ตาสุดท้าย เพื่อให้น้ำเข้าได้ดีและป้องกันเน่า ตัดปลายตรงเหนือยอดตาบนสุดประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร แช่โคนกิ่งในน้ำสะอาด หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเพื่อให้ดูดน้ำ จุ่มโคนกิ่งในฮอร์โมนเร่งรากประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที สาม วัสดุปลูกสำหรับอากาศร้อนสามารถใช้ดังรูปนี้ได้ หรือสามารถประยุกต์เป็นอย่างอื่นได้เช่นกัน ทั้งหมดคลุกให้ร่วน ชื้นแต่ไม่แฉะ ถ้าใช้กระถางควรมีรูระบายน้ำดี สี่ ปักกิ่งลงในวัสดุให้จม สองส่วนสาม ของความยาวกิ่งให้มีอย่างน้อย สอง ตาอยู่ใต้ดินและ หนึ่งถึงสอง ตาอยู่เหนือดิน กดดินรอบโคนเบาๆให้แน่น รดน้ำพอชุ่ม คลุมด้วยพลาสติกใส หรือใช้ขวดน้ำตัดครอบไว้ รักษาความชื้นตั้งไว้ในที่ร่ม แสงรำไร เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ รดน้ำวันละหนึ่งครั้ง เปิดพลาสติกระบายอากาศ สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวันค่ะ